รออะกอรัก กออะ กอ กัก คอ
ขอ
ขออะบอ ขับ งออะ บองับ ขออะดอ
คอ
คออะดอ
ขออะ
คัด จออะดอจัด ดออะงอดัง ชออะงอ
ชอ
ช่าง ชออะงอช่าง ขออะงอคัง
ขัง
ขัง มออะนอมัน ชออะนอฉัน วออะยอวัน
ไว
ไว
สะกดใหม่
วออะยอ ไว คออะนอ คัน
คอ
คออะนอคันฟออะนอฟัน ตัดเสื้อ พับ
พัด
พัดรี พับเสื้อ
อ่า
พออะ บอพับ พับเสื้อ
เสื้อที่ไหนดูสิ
ระ
ใช่เสื้อไหม สะกดดูสิ
พับผ้า ระฆัง สับหมู ผัด ผัดไก่
เอ้ย
ผัดผัก
สะกดหน่อย สะกดหน่อย
ทออะดอหัง
ทออะดอทัด
ทออะดอทัด
ประ
ประทัด พออะดอพัดพัดลม ดุจัง ฝันดี งับขา จัง ขออะนอขังขัง
ขออะนอขัน
นะ ขันน้ำ ระวัง ขออะงอขัง
ขออะงอขัง
ขออะงอขังขัง วันนี้ ระวัง ขัง
อ่านทั้งหมดเลยจ้ะ
ชาลี ว่า ระวังนะลูลูจะ งับ
กออะดอกัด
กัด ลูลู งับขาแป๊ะตี ชาลี จับลูลู ขังไว้ วันนี้แป๊ะตีแวะมาหา ชาลี แป๊ะตี ว่าลูลูดุจัง เอา ขัน น้ำ มา ตอ ตออะกอ ตัด
ตัก
ปักน้ำซิ
มาตักน้ำซิ
มาตัดน้ำซิ
ตัก
ตักน้ำซิ ฉันฝันดี ขังไว้ทำไม เอา พัดมาซิ จออะบอ จับ หออางอหาง จับหาง ไว้ คออำคำ คออะนอ คัน
คออะนอคัน
คันมือจัง
จับตัวไว้
จับตัวไว้